สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาสอนกันเลยนะครับเพราะว่าขอกันมาหลายขอกันมาโดนนะครับผมต้องขออภัยเพราะว่าผมก็เป็นคนที่บ่ค่อยทันสมัยนะครับผมก็เพิ่งเคยได้ยินเคยได้ฟังได้ครับผมแล้วก็มาแก้ให้นะครับเพราะว่าผมก็บ่ค่อยได้ติดตามบ่ค่อยได้ฟังเพลงนะครับผมก็อาศัยผู้ติดตามแนะนำมานะครับผมก็ถึงได้รู้จักแล้วก็มานั่งฟังนะครับฟังเพลงจนว่าเป็นเป็นสองสามมือผมครับจนว่าค่อยติดหูแล้วค่อยมาแกะโน้ตออกมานะครับผมอ่าทีนี้วันนี้ก็จะมาแนะนำเป็น สองท่อนก่อนนะครับผมก็คือจะเป็นท่อน intro ก็คือท่อนขึ้นหัวนะครับผมแล้วก็ท่อนโซโล่ซึ่งไม่ได้ต่อกันนะครับผมแต่ว่าผมจะแนะนำไปก่อนนะครับ intro กับท่อนโซโล่นะครับผมค่อยมาเอาตรงเนื้อร้องกันทีหลังนะครับผมเป็น อี พี ที่หนึ่งนะครับทีนี้สำหรับเพลงนี้นะครับผมนี่นะครับผมการตั้งสายจะมีปัญหานิดนึงเพราะว่าให้ฟังก่อนนะครับผมอย่าเพิ่งรีบไปนะครับก็สั่นผมสิบ่ตอบนะครับคอมเมนต์ว่าตั้งสายยังไงผมจะไม่พูดแล้วนะครับผมแล้วก็เอาซาวมาจากไหนนะครับต้องฟังอย่างเดียวนะครับเพราะว่าไม่สามารถพิมพ์ตอบไหวนะครับผมเพราะว่าต้องฟังครับละเอียดจังหน่อยนะครับผมให้ฟังต้นฉบับจริงๆก่อนนะครับผมของคุณโจอี้ภูวสิทธิ์นะครับผมเผื่อผู้ติดตามบางท่านก็อาจจะยังไม่เคยฟังนะครับผมคือ คือผมนะครับผมผมก็เพิ่งเคยฟังนะครับนี่คือต้นฉบับนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดล้านวิวแล้วนะครับผม หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดล้านวิวนะครับผมดังขนาดนะครับผมเนี่ยนะครับผมทีนี้ผมก็มาแกะลายจากของทางช่อง วุฒสตูดิโอนะครับผม ซึ่งจะเล่นในคีย์ A minor นะครับซาวผมก็มาจากช่องนี้นะครับผมแต่ว่าเป็นการตัดเสียงคาราโอเกะนะครับผมซึ่งซาวจริงๆจะยังไม่มีนะครับสำหรับเพลงนี้นะครับอันนี้เป็นคีย์ A minor นะครับผมอของทางช่องวุฒสตูดิโอนะครับ นี่นะครับผมแกะจากลายนี้ทีนี้ ถ้าจะเล่นซาวผมก็มีแนะนำอยู่ช่องหนึ่งนะครับผมของทางช่องด่านซ้ายสตูดิโอ ของ อ ช่องอาจารย์หมอแคนบัสนะครับผมนี่คือเล่นในคีย์ A minor เหมือนกันนะครับผมตั้งสายมีลามีนะครับ แต่จะเป็นแคนเข้ากับสามารถเอาพิณเข้าไปเล่นในคีย์ A minor ได้เลยครับผม เป็นแคนนะครับแต่ว่า ตรงตรง intro ก็ยังเป็น เสียงพิณอยู่นะครับผม นี่นะครับผม ของทางช่องด่านซ้ายสตูดิโอนะครับผม อาจารย์หมอแคนบัสนะครับผม ก็ใช้ตัวนี้แล้วก็มีโน้ตให้ด้วยแต่ว่าจะไม่เหมือนกันกับผมเท่าไหร่นะครับผม ก็เป็นคีย์เดียวกัน A minor ทีนี้ ก็จะมี sound อีกนะครับผม จากช่องนี้ คีย์ผู้หญิงซึ่งจะไม่ตรง A minor เท่าไหร่นะครับผมจะเป็น A sharp minor นั่นก็คือตั้ง A minor แล้วสูงขึ้นอีกครึ่งเสียงก็จะเป็น F A sharp F นะครับจะเล่นกับซาวนี้ได้เลยนะครับ ฟาแล้วก็ลา sharp แล้วก็ฟาฟาแท้ๆนะครับ F A sharp F นะครับผมอ่า โอเคทีนี้ ถ้าจะเล่นตามต้นฉบับจริงๆเลยนะครับผมมีวิธีตั้งสายสองแบบนะครับถ้าต้นฉบับเป๊ะๆเลยนะครับให้ตั้งแบบนี้นะครับ คันไพเคยตั้ง C minor นะครับก็คือรู้จักนะครับว่าสายหนึ่งจะเป็นเสียง G สายสองเป็นเสียง C สายสามเป็นเสียง G หรือซอนโดซอนนะครับผมแต่ว่าให้เรา เข่งขึ้นไปอีกครับให้เป็นครึ่งเสียงก็จะเป็น เป็นคีย์ C sharp minor นะครับผมก็จะเป็น G sharp C sharp แล้วก็ G sharp จากนั้น ให้เอาคาโปมาขาดนะครับช่อง ที ซี แต่อันนี้ผมตั้งเป็น A minor อยู่นะครับทดสอบให้มึงนะครับซึ่งมันจะสูงมากนะครับเสียงจะสูงมาก C minor ว่าสูงแล้วนี่สูงกว่า C minor อีกครึ่งเสียง แล้วก็มาคาดคาโปที่ช่องที่สี่ก็จะเป็นเสียงแบบต้นฉบับเลยนะครับแบบนี้เล่นเหมือนเล่น A minor เลยนะครับผมแต่ว่าช่องตรงนี้ให้เริ่มจากตรงนี้โดตรงนี้นะครับผม มี ลามีให้สมมุติแบบนี้นะครับผม แบบนี้นะครับผมแต่จริงๆจะสูงกว่านี้ต้นฉบับซึ่งก็สูงไปนะครับผมและการตั้งสายแบบสุดท้ายนะครับก็คือเล่นตามคีย์ มาตรฐานตรงๆเลยนะครับตามคีย์ต้นฉบับเลยนะครับก็คือคีย์ F sharp minor นะครับผม ก็จะเป็นเสียงสายหนึ่งเป็น C sharp นะครับ ก็คือสูงกว่า C ครึ่งเสียงหรือโด sharp นั่นแหละครับผมสายสองเป็น F sharp หรือฟา sharp นะครับผมสายสามเป็น C sharp แต่ทีนี้ถ้าตั้งแบบนี้สายมันจะหย่อนไปนะครับจะหย่อนเป็นเสียงด้วยกันอยู่ครับแต่ว่าคนละโทนนะครับผมคนละ octave นั่นแหละครับผมก็คือคนละโทนเสียงนะครับผมจะหย่อนไปเสียงที่หย่อนหย่อนแต่ว่ากัดตรงกับ คีย์ต้นฉบับเลยนะครับโดยการจาก A minor ก็จาก E ก็จะหย่อนลงไป โดเรมีนะครับ มีก็จะไปเรก่อนนะครับก็หย่อนสายลงไปนะครับหย่อนลงหย่อนลงจาก E ก็จะเป็นไปเป็นเรนะครับผมพอเป็นเรก็จะไปเป็นโด sharp นะครับผมเป็นโด sharp ค่อยไปเป็นโดนะครับผมก็คือใส่ tuner จับเลยนะครับจะต่ำลงนะครับ C sharp F sharp โด sharp อันนี้คือจะเล่นแบบ แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเล่นแบบนี้เลยแบบนี้เป๊ะๆเลยตามต้นฉบับเลยนะครับผมแต่ว่าเสียงจะย่อนแค่นั้นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้จะมาแนะนำในคีย์ A minor ซาวก็ตามที่แนะนำไปนะครับผม เริ่มจาก ท่อน intro ก่อนครับไปดูใกล้ๆเลยครับผมตัดภาพ โอเคมาเริ่มกันเลยนะครับผมใกล้ๆเลยนะครับผม สำหรับท่อน intro นะครับจะเล่นได้สองแบบแล้วแต่ชอบเลยนะครับผมสำหรับมือใหม่ก็ลองเล่นแบบเสียงกลางก่อนก็ได้นะครับผมค่อยมาเล่นเสียงสูงนะครับคืออันนี้ก็คือแล้วแต่จะเลือกนะครับผมก็เลยทำให้ทำโน้ตให้สองแบบเลยนะครับ อ่ะเอาแบบแรกก่อนนะครับแบบเสียงกลางนะครับผม เริ่มครับ มีมีลาซอนซอนลามีซอนเลมีโดเลซอนเลมี มีลาซอนซอนลามีซอนเลมีโดเลซอนมีลาโดลามีซอนมีลาซอนโดลามีซอนมีลาโดลามีซอนมีลามีซอนโดลาซอนเลมีโด อ่ะสังเกตนะครับโดตัวท้ายนะครับเป็นสีแดงเพราะว่าอย่างบัดนี้ครับผมก็คือถ้าจะเล่นจริงๆแล้วก็คือเล่นหรือว่าเล่นก็ได้นะครับเพราะว่ามันจะขึ้นตรงกับเสียงร้องนะครับจะเป็นเสียงมีกับโดที่พร้อมกันพอดีประมาณนั้นนะครับผมก็คือใช้คนละคนเล่นประมาณนั้นนะครับคือผู้ร้องกับร้องผู้ดีดกับดีดมันก็เลยทับกันพอดีนะครับผมเอาทีนี้เรามาดูทีละบรรทัดนะครับผมเริ่มจากบรรทัดแรกนะครับผม เล่นให้ฟังก่อนครับ โน้ตครับ มี มีลาซอนซอนลามีซอนเลมีโดเลซอนเลมี โน้ตนะครับผมมีตัวแรกก็คือสายเปล่าสายหนึ่งนะครับ ถัดไปลานะครับเป็นเสียงปกติก็คือสายหนึ่งช่องที่สี่ตรงนี้ครับผม ถัดไปอีกซอนครับเสียงปกติไม่มีสัญลักษณ์ใดๆนะครับก็คือสายหนึ่งช่องที่สาม อ่า ทีนี้ เพิ่มมาอีกครับคือเลนะครับผมเรนะครับเป็นสายสองช่องที่สี่ตรงนี้ครับ อ่า เล่นให้ดูเลยครับผมเริ่มครับ มีมีลาซอนซอนลามีซอนเลมีโดเลซอนเลมี ดูมือขวาด้วยนะครับผมว่าดีขึ้นดีลงแบบไหนนะครับผมบางทีผมก็บอกว่าถือเคลื่อนครับมันไปอัตโนมัติครับผมเริ่มครับ มีมีลาซอนซอนลามีซอนเลมีโดเลซอนเลมี อีกรอบครับ มีมีลาซอนซอนลามีซอนเลมีโดเลซอนเลมี โอเค ต่อไปครับผมบรรทัดที่สองครับเริ่มครับ มีลาซอนซอนลามีซอนเลมีโด เลซอนมีลา อีกรอบครับ โน้ตนะครับผมเพิ่มมาตัวเดียวนะครับก็คือโดซื่อซื่อโดเฉยเฉยนะครับผมโดเฉยเฉยนะครับโดยปกติโดเสียงกลางนะครับก็คือ สายสองช่องที่สามตรงนี้ครับผม ภาษาอีสานนะครับโดซื่อซื่อ โดเฉยเฉยโดปกตินั่นแหละครับผมอ่ะ เริ่มครับ มีลาซอนซอนลามีซอนเลมีโด เลซอนมีลา อีกรอบครับ โอเค ต่อไปบรรทัดที่สามครับผม อ่า อี พี ที่หนึ่งจะไม่ยาวมากนะครับผมเอาคือแบบให้รู้พื้นฐานก่อนนะครับอ่าเริ่มครับบรรทัดที่สามครับ โดลามีซอนมีลาซอนโดลามีซอนมีลา อีกรอบครับ โดลามีซอนมีลาซอนโดลามีซอนมีลา โน้ตนะครับทีนี้โน้ตก็เป็นชุดเดิมนะครับแต่ว่าเพิ่มเข้ามาคือโดมีจุดข้างบนนะครับผมในที่นี้ก็คือโดเสียงสูงนะครับเสียงสูงยังบ่สูงสุดนะครับผมยังมีสูงกว่านี้นะครับในเพลงนี้นะครับโดมีจุดข้างบนก็คือตรงนี้นะครับผมสายหนึ่งช่องที่หกตรงนี้นะครับ อ่ะโอเคเอาใหม่ครับผมเริ่มครับ โดลามีซอนมีลาซอนโดลามีซอนมีลา อีกรอบครับผม โดลามีซอนมีลาซอนโดลามีซอนมีลา โอเคต่อไปบรรทัดที่สี่ครับผมสุดท้ายนะครับเริ่มครับ โน้ตครับ โดลามีซอนมีลามีซอนโดลาซอนเลมีโด อีกรอบครับผม ที่นี่แบบนี้นะครับผมเป็นอย่างที่เป็นตัวสีแดงก็เพราะว่า ก็เผลอๆก็บ่ได้เล่นนะครับเพราะว่าเขาเล่นคนเดียวนะครับเขาดีดพร้อมกันบ่ได้นะครับผมประมาณนั้นนะครับเพราะว่าในเพลงเนี่ยเขาจะมีนักดนตรีเป็นคนโซโล่ให้นะครับผมนักร้องก็ร้องตรงกันพอดีนะครับผมแบบนี้นะครับ โดลามีซอนมีลามีซอนโดลาซอนเลมีมีเลมีเลมีก็คือแถบบ่ได้ดีดโดถ้าดีดโดจะเป็นแบบนี้ครับ ประมาณนี้นะครับผม อ่ะโอเค อ่ะต่อไปแบบที่สองนะครับเล่นเสียงสูงแบบที่ผมเล่นในคลิปเลยนะครับผมจะยากนิดนึงนะครับเพราะว่ามันเป็นเป็นการผิดธรรมชาตินิ้วอย่างน้อยนะครับเพราะว่า ช่วงนี้มันสีแคบนะครับช่วงนี้มันจะกว้างนะครับเพื่อให้เขาแบบกดผิดกดถือนะครับผมต้องฝึกบ่อยๆนะครับผมเล่นให้ดูเลยครับบรรทัดที่หนึ่งครับผมอ้าวเล่นให้ดูทั้งหมดเลยก็ได้นะครับผมอ่ะเริ่มนะครับสี่บรรทัดนะครับ มีมีลาซอนซอนลามีซอนเลมีโดเลซอนเลมีมีลาซอนซอนลามีซอนเลมีโดเลซอนมีลา โดลามีซอนมีลา ซอนโดลามีซอนมีลา โลามีซอนมีลามีซอนโดลาซอนเลมีโด จำยากได้ครับผมผมก็ท่องบ่ได้ได้ครับโน้ตไม่ต้องไปสนใจการท่องนะครับผมดูมือดีที่สุดนะครับผมเอาทีนี้เล่นให้ดูทีละบรรทัดนะครับบรรทัดที่หนึ่งนะครับเริ่มครับ มีมีลาซอนซอนลามีซอนเลมีโดเลซอนเลมี เรามาดูโน้ตก่อนนะครับผมมีตัวแรกนะครับเป็นเสียงสูงนะครับก็คือสายหนึ่งช่องที่แปดตรงนี้นะครับผม วิธีเช็คก็คือไล่อย่างนี้เช็คอย่างนี้นะครับผมโดเริ่มจากสายช่องที่หกนะครับโดนะครับโดเรมีฟาซอนลาทีโดเรมีนี่แหละครับ อ่าไม่ต้องจำว่าอยู่ช่องไหนนะครับให้เขาจำเสียงนะครับผมแบบนี้นะครับผมหก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า โดเรมีฟาซอนลาทีโดเรมีนะครับผมมีตัวแรกก็คือสายหนึ่งช่องที่แปดตรงนี้ครับ ถัดไปนะครับลามีจุดข้างบนนะครับผมก็คือสายหนึ่งช่องที่สิบเอ็ดครับผมตรงนี้ครับ ถัดไปนะครับผม ซอนมีจุดข้างบนก็คือสายหนึ่งช่องที่ สิบครับผมตรงนี้ครับ ถัดไปอีกนะครับผมเลมีจุดข้างบนก็คือสายหนึ่งช่องที่เจ็ดตรงนี้ครับ ถัดไปอีกครับโดมีจุดข้างบนก็คือสายหนึ่งช่องที่หกนะครับผมทีนี้พิเศษนะครับเพิ่มมานะครับสังเกตนะครับโดมีจุดข้างบนสองจุดในที่นี้ก็คือผมสมมุติขึ้นมาเองนะครับผมว่าลูกสิบอกว่าจะไหนนะครับเพราะว่าเป็นโดโคตรสูงครับผมคือสูงสุดนะครับผมจะอยู่ตรงนี้นะครับผมสายหนึ่งช่องที่สิบสามนะครับ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามนี่แหละครับก็คือมันสูงอีหลีครับสูงสุดแล้วว่ามีสูงกว่านี้นะครับผมประมาณนั้นนะครับผมโดมีจุดสองจุดเอาเล่นให้ดูเลยครับบรรทัดที่หนึ่งครับ มี มีลาซอนซอนลามีซอนเลมีโดเลซอนเลมี อีกรอบครับ มีมีลาซอนซอนลามีซอนเลมีโดเลซอนเลมี อีกรอบครับ โอเคต่อไป บรรทัดที่สองครับผมโน้ตชุดเดิมนะครับจะไม่บอกแล้วนะครับจะเล่นให้ดูอย่างเดียวนะครับเริ่มครับ มีลาซอนซอนลามีซอนเลมีโดเลซอนมีลา อีกรอบครับ มีลาซอนซอนลามีซอนเลมีโดเลซอนมีลา อีกรอบครับผม มีลาซอนซอนลามีซอนเลมีโดเลซอนมีลา ทำไมครับ โอเคต่อไปบรรทัดที่สามครับผมเล่นให้ดูก่อนครับเริ่มครับ โดลามีซอนมีลาซอนโดลามีซอนมีลา อีกรอบครับ โดลามีซอนมีลาซอนโดลามีซอนมีลา แต่ในเพลงต้นฉบับจริงตำแหน่งนิ้วจะไม่เป็นแบบนี้นะครับเวลาคาดคาโป้ที่สี่ตำแหน่งนิ้วจะเหมือนกับเราเล่นเสียงกลางตรงนี้เลยนะครับผมจะไม่เป็นตำแหน่งแบบนี้แล้วครับเปลี่ยนไปนะครับถ้าคาดคาโป้ของช่องที่สี่นะครับผมการเล่นจะเหมือนกันกับเล่นเสียงกลางนะครับผมเอาเอาอีกรอบครับผมเริ่มครับ โดลามีซอนมีลาซอนโดลามีซอนมีลา เหมือนเดิมนะครับโน้ตนะครับโดมีจุดสองจุดนี่ครับโดโคตรสูงนะครับผมสายหนึ่งช่องที่สิบสาม ส่วนลาก็ตรงนี้นะครับผมสายหนึ่งช่องที่สิบเอ็ด เอาใหม่ครับ โดลามีซอนมีลาซอนโดลามีซอนมีลา โอเคต่อไป บรรทัดสุดท้ายครับผม เหมือนกันนะครับต่างกันนิดหน่อยนะครับผมเอาเริ่มครับ โดลามีซอนมีลามีซอน โดลาซอนเลมีโดนะครับผมเอาใหม่ครับ โดลามีซอนมีลามีซอนโดลาซอนเลมีโด อีกรอบครับ โน้ตครับ โดลามีซอนมีลามีซอนโดลาซอนเลมีโด โอเคต่อไปทีนี้ จะเป็นท่อนโซโล่นะครับท่อนโซโล่นะครับเดี๋ยว ในโน้ตต่อไปผมก็จะบอกว่าโซโล่ช่วงไหนนะครับผมแต่ว่าจะสอนไปก่อนเพราะว่ามันเป็นทางเดียวกันนะครับผม เริ่มจากเล่นเสียงกลางก่อนนะครับเล่นให้ดูก่อนครับผม เริ่มครับ มีมีลาซอนซอนลามีซอนเลมีโดเลซอนเลมีมีลาซอนซอนลามีซอนเลมีโดเลซอนมีลา โดลามีซอนมีลาซอนโดลาซอนซอนมีเลโดซอน อ่ะดูมาดูทีละบรรทัดนะครับผมเริ่มจากบรรทัดที่หนึ่งนะครับผม มีเหมือนเดิมนะครับเล่นเหมือนเดิมนะครับผมแทบไม่ต้องบอกนะครับถ้าผ่าน ท่อน intro มาแล้วนะครับบ่ยากนะครับเล่นให้ดูเลยนะครับบรรทัดที่หนึ่งครับ มีมีลาซอนซอนลามีซอนเลมีโดเลซอนเลมีแค่นี้ครับผมเหมือนกันเลยนะครับผมกับบรรทัดที่หนึ่งของ ท่อน intro นะครับผมอีกรอบครับมีมีลาซอนซอนลามีซอนเลมีโดเลซอนเลมีโอเคต่อไปบรรทัดที่สองครับผมเริ่มครับ มีลาซอนซอนลามีซอนเลมีโดเลซอนมีลา นี่ก็เหมือนกันกับท่อน intro นะครับผมอีกรอบครับมีลาซอนซอนลามีซอนเลมีโดเลซอนมีลา ทีนี้บรรทัดที่สามนะครับจะต่างกันตรงนี้นะครับผม เริ่มครับ โดลามีซอนมีลาซอนโดลาซอนซอนมีเลโดซอน อีกรอบครับ โดลามีซอนมีลาซอนโดลาซอนซอนมีเลโดซอน อ่ะมาดูโน้ตนะครับโดตัวแรกมีจุดข้างบนก็คือเสียงสูงนะครับเป็นตรงนี้นะครับผมสายหนึ่งช่องที่หก นอกนั้นโน้ตปกติครับแต่ว่า จะเพิ่มมาทีนี้ตัวสุดท้ายก็ครับมีซอนในวงเล็บนะครับผมก็คือดีดควบนะครับดีดมีแล้วตบซอนแบบนี้นะครับดีดลงนะครับผม แบบนี้นะครับดีดมี แล้วตบซอน ให้เป็นเสียงเดียวกันนะครับผมก็คือเสียงเสียงสายหนึ่งยังลากอยู่นะครับยังบสุดนะครับผมแบบนี้นะครับ แล้วก็ตบเป็นซอนผมไม่ได้ดีดนะครับเอาใหม่นะครับ เนี่ยครับไม่ได้ดีดนะครับกดลงแต่ว่าต้องดีดสายหนึ่งก่อนครับซอนแล้วก็กอปิกนะครับผม เอาใหม่นะครับซอน เอาใหม่ทั้งหมดครับบรรทัดที่สามครับ โดลามีซอนมีลาซอนโดลาซอนซอนมีเลโดซอน อ่ะโอเคนะครับอันนี้บ่ยากนะครับผมทีนี้ก็ไปท่อนเสียงสูงนะครับผม โซโล่เหมือนกันนะครับผมแต่เป็นเสียงสูงช่วงแรกก็เหมือนกันนะครับกับ intro นะครับบรรทัดที่หนึ่งบรรทัดที่สองนะครับเล่นให้ดูอย่างเดียวนะครับเริ่มครับ มีมีลาซอนซอนลามีซอนเลมีโดเลซอนเลมี มีลาซอนซอนลามีซอนเลมีโดเลซอนมีลา โดลามีซอนมีลา ซอนโดลาซอนซอนมีเลโด ซอน อ่ะมาดูทีละบรรทัดนะครับผมบรรทัดที่หนึ่งนะครับผมเริ่มครับ มีมีลาซอนซอนลามีซอนเลมีโดเลซอนเลมีแค่นี้ครับผมเหมือนกันกับ intro นะครับบรรทัดที่สองครับ มีลาซอนซอนลามีซอนเลมีโดเลซอนมีลา อันนี้ก็เหมือนกับบรรทัดที่สองของ intro นะครับผมทีนี้บรรทัดที่สามนะครับผมเริ่มครับ เป็นโดสูงสุดนะครับผม โดลามีซอนมีลาซอนโดลาซอนซอนมีเลโด ซอน โดลามีซอนมีลาซอนโดลาซอนซอนมีเลโด ซอน ทีนี้มีซอนนะครับผมก็คือตรงนี้นะครับผม กดมีและตบมาที่ซอนนะครับมีสายหนึ่งช่องที่แปดนะครับผมแล้วก็ซอนสายหนึ่งช่องที่สิบนะครับผมแบบนี้นะครับซอนอีกรอบครับซอน โอเคตัดภาพ กระจบไปเนาะครับผมทีนี้ก็รอติดตามชม อี พี ที่สองนะครับผมก็จะเป็นท่อนร้องนะครับแบบนี้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับผมฝึกรอเลยนะครับผมเดี๋ยว อี พี ที่สองตามมาแน่นอนครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับ